ทำไมทหารบกไทยถึงควรใช้โมเดลของเยอรมันในการปรับปรุงอาวุธจากรถถังเก่า โดยในรูปด้านบนจะเห็นได้เลยว่ากองทัพเยอรมันนะครับได้นำเอาช่วงล่างของ Leopard หนึ่งเก่านะครับมาถอดป้อมปืนออกและใส่ป้อมปืนแบบ Sky Ranger สามสิบห้า เข้าไป ซึ่งใช้กระสุนแบบ สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับสามารถควบคุมอัตโนมัติได้ และต้องบอกว่าจริงๆแล้วโมเดลอาวุธ Sky Ranger เนี่ยนะครับมันเป็นระบบอาวุธที่ติดตั้งบนยานพาหนะได้หลายแบบนะครับ ซึ่งเยอรมันเองเอาไปติดตั้งบนยานเกราะล้อยางก็มีเหมือนกัน และล่าสุดเอารถถัง Leopard เก่านะครับมาถอดป้อมปืนและใส่ระบบแบบนี้เข้าไป ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจและกองทัพบกไทยควรเลียนแบบนะครับ เพราะอย่างแรกปัจจุบันเนี่ยสงครามในอนาคตหลายประเทศจะใช้โดรนหลายรูปแบบในการโจมตีกันและกันนะครับ ระบบแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการนำเอาฐานรถเก่าๆมาดัดแปลงโดยใช้ป้อมปืนใหม่เป็นการนำอาวุธเก่ามาใช้โดยประหยัดงบแต่ได้ประสิทธิภาพที่สูงมาก ซึ่งรถถังรุ่นนี้เนี่ยถึงจะเป็นรถถังเก่านะครับก็ยังสามารถใช้งานได้และต้องบอกว่าด้วยเทคโนโลยีของมันเนี่ยค่อนข้างเก่านะครับหากนำมาดัดแปลงใช้เป็นฐานในการรองรับอาวุธต่อสู้โดรนเนี่ยผมว่าจะเหมาะกว่านั่นเอง และอย่างรถรุ่นนี้นะครับ เอ็ม เก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าใช้ฐานเดิมของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม นะครับมาทำการติดตั้งระบบจรวดในการต่อสู้รถถังได้ จะเห็นได้เลยว่าแนวคิดในการเอาฐานรถเก่ามาติดตั้งอาวุธใหม่เนี่ยมีมานานแล้ว ซึ่งประหยัดงบและเป็นการยืดอายุการใช้งานของระบบอาวุธนั้นๆได้อีกด้วยนะครับ